หอดป้ายแห้งหอดป้ายบอ ไอ้หอดป้ายเทิดโนมมาทางพี่โอ้โนมมาทางพุ่น แล้วบอกหมูไปถ่ายอยู่พุ่น หมูไปถ่ายอยู่พุ่นฐานให้นิ่งๆ
มึงก็ไปกินสิแล้วมึงมันจะมาบอกกูทำไมล่ะ
หมูเธอก็บอกหมูว่าให้มันไปยืนหมู่ไหนกูจะไปขีดเส้นไว้เอาได้บ่ ฐานเธอต้องนิ่งไหน
ยากบ่
ฐานเธอเวลาเธอนี่ฐานต้องนิ่งฐานนิ่งของเก่า
อันนี้เดินแล้วนะ นี่เรียนเรื่องการวัดนะคะ
อยู่บักสาวทงไปยืนอยู่สายอยู่บักสาวทงหัวหน้าเดี๋ยว
โอ้พี่โอ มึงนี่มึงนี่มึงนี่
ไหนบักไหนจะไปพ่อไปว่างไว้
เออหันละ หันละ
อันนี้คือตำแหน่งที่โออยู่นะคะ
หันละ
โอเคมาบูนี่โอเคไหมบอ ไหนเอาขอที่นี่
คือคุณครูก็กำลังวัดอยู่นะคะว่า ทดสอบนะคะว่าที่นักเรียนคาดคะเนนั้น
ปล่อยมาก่อน
ใกล้เคียงมากเพียงใด ตอนนี้นะคะก็กำลังดูนะคะผลการทดสอบนะคะว่า ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตอนนี้คุณครูกำลังทดสอบการคาดคะเนของนักเรียนว่า นะคะใกล้เคียงขนาดใด ตอนนี้กำลังวัดอยู่นะคะอันนี้คือจุดศูนย์กลางนะคะ เราดูนะตอนนี้กำลังสรุปนะคะ ว่าหมู่ใดใกล้เคียงที่สุดนะคะ
5 เมตร 40 ตัวบ้านลาง เสียงดัง ปัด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 เอาถอนฮุกเลยเอามาเอามา อ่า
โอ้โหดูมีอารมณ์จังเลยนะ